ตอนนี้ฉันกำลังใช้พลังจักรวาลเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ทางด้านการเงิน สุขภาพและความสุขภายในใจ สิ่งนี้หมายถึงการปรับพลังงานในตัวเองให้สอดคล้องกับความรู้สึกดี ความรัก ความขอบคุณ และความสงบ พลังงานทุกอย่างรอบตัวเรามีผลต่อกัน ถ้ารอบข้างเต็มไปด้วยความสงสัย ลบหลู่ หรืออารมณ์ด้านลบ มันจะรบกวนคลื่นพลังงานที่ฉันกำลังสื่อสารกับจักรวาล ฉันไม่ได้ขอให้ใครต้องเชื่อเหมือนฉัน แต่ขอให้เข้าใจและเคารพพื้นที่พลังงานของกันและกัน ให้ฉันได้อยู่ในภาวะสงบ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความดีงาม เพราะเมื่อฉันมีพลังที่ดีขึ้น ชีวิตของทุกคนในบ้านก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน ตอนนี้ฉันกำลังใช้พลังจักรวาลเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ทางด้านการเงิน สุขภาพและความสุขภายในใจ สิ่งนี้หมายถึงการปรับพลังงานในตัวเองให้สอดคล้องกับความรู้สึกดี ความรัก ความขอบคุณ และความสงบ พลังงานทุกอย่างรอบตัวเรามีผลต่อกัน ถ้ารอบข้างเต็มไปด้วยความสงสัย ลบหลู่ หรืออารมณ์ด้านลบ มันจะรบกวนคลื่นพลังงานที่ฉันกำลังสื่อสารกับจักรวาล ฉันไม่ได้ขอให้ใครต้องเชื่อเหมือนฉัน แต่ขอให้เข้าใจและเคารพพื้นที่พลังงานของกันและกัน ให้ฉันได้อยู่ในภาวะสงบ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความดีงาม เพราะเมื่อฉันมีพลังที่ดีขึ้น ชีวิตของทุกคนในบ้านก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน